วันนี้เรามารับตัวอาจารย์ชูครับ เมื่อวันก่อนอีกคนมาส่ง เมื่อวันเมื่อวานอีกคนมาส่งมารับ วันนี้ก็อีกคนมาส่งมารับ <laughs> โอ้
คนส่งเยอะจัง
ดูมากับพี่เหลาครับ ท้ายหมู่บ้านเลยพี่
ก็
ยาวไป
ตามที่คิดไว้เลย
ฮะ
ตามที่คิดไว้เลยว่าอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยเนาะ
อืมนั่นแหละ นี่ครับ เดินทางออกมาตอนประมาณห้าโมงครับ ตอนนี้ห้าโมงนิดๆแล้ว โอ้ อ๋อ บ้านบ้านนี้บ้านนี้เคยมาอยู่ บ้านนี้เคยมา จะมีร้านกาแฟตรงไหนวะ หาเจอไหมเนี่ยอาจารย์ชู โอ้ อยู่อะไรลึกแท้โอ้ โอ้ใหญ่อยู่สายตัวสี่ใต้ แต่สายสี่เหนือไม่ค่อยใหญ่ ไหนวะ
ตรงไปนู่นนี่
น่าจะตรงไปอีกครับ
นี่ไงมาโคเดินมาแล้ว
เนี่ย อ๋อ ไม่แกไม่รู้หรอกว่าเรา
อยู่นี่ ใส่เอามาจอดตรงนี้ที่นี่
เออดีเลย <laughs> มาแล้วครับ โอ้ เจ้าฮีโร่มารับครับวันนี้ โอ้ โอ้ เละเทะหมดเลยรถ อ้าวโอ้จอดในบ้านครับ โอ้ เจ้าส้มลาย โอ้หนาว โอ้ <laughs> มาได้ไหมล่ะลูกพี่ <laughs> หนาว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  เดี๋ยวเราไปดูคลองที่ลอกนะ โอ้น้ำท่วมเต็มเลยไหม โอ้ยน้ำท่วมเต็มเลยครับ โอ้ โอ้โอ้ นี่บอกลอกมา โอ้น้ำท่วมเต็มเลย ดู โอ้ เธอลอกยังไงได้วะนี่ โอ้ดูครับ อู้ อันตรายมากเลยตกลงไปนี่ไหลไปกับคลองเลยนะครับ เราจะลอกยังไงรู้เรื่องนี่แบบนี้นี่มองไม่เห็นเลย มองเห็นแต่น้ำนี่ฮะ ฝีมือมาก ครับ โอ้ <coughs> ขอถือหน่อยพี่
ก็รอเลย
เออมา ถือตรงกลางอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ ทำไมร่มนี้มันโก่งๆไงอย่างนี้ไม่รู้ ร่มนี้มันเป็นไร เราจะเดินทาง พาแล้วนะครับนี่รับตัวกลับบ้านครับ รับตัวหัวหน้าใหญ่กลับบ้านครับ
<laughs> ไป
จะถอยรถยังไงเห็นนี่ โอ้แล้วจะใส่เบรกมือทำไม เพิ่งตื่นด้วย
เอาแล้วเซบอยไปไหน
นอน นอนหมดช่างเก่งก็นอน
ตาม ว่า โอ้ อู้ไปทำไปถึงนู่นแม่งโคตรน่ากลัว
บอก เป็นยังไงปลาหมดเลย
ไอ้อยู่คนเดียวเราเหงาแบบ
อ๋อ
โอ้ตั้งแต่ทำตั้งแต่เที่ยงไม่มีใครมาสักคนเลย
โอเค
น่ากลัวมากเลย
กลัวทำไมรถตั้งใหญ่
มันว้าเหวเลย
<laughs> วังเวงโอ้
แล้วเราทำเกือบเสร็จยังนี่
ไปทะลุเขื่อนสายห้าแล้ว
อ๋อโอ้เขื่อนสายหก
อืม
สายหกวะ
สายห้า
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
น้ำท่วมเลยอะตรงนั้นอ่ะ
ตรง เออ
ไอ้ไปอู้ยติดเลยเหรอวะท่วมลาดยางเลยอ่ะ
เอออู้ลาดยางเขื่อนสายหกนะ
เออ
อู้ ใช่ไหม
แล้วยิ่ง
ไอเขื่อนที่ผมไปล้างรถดิ
เออ
โอ้ถ้าน้ำท่วมนั้นเนาะ
ท่วมท่วมถึงลาดยางแล้ว
โอ้ น้ำเยอะแล้ววะแสดงว่าน้ำป่า
โอ้
โอเคครับ
น้ำกระเด็นถึงข้างในเลยเว้ย
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
รั่ว
ฮะ